สวัสดีค่ะ ชื่อชื่นจิตจองคำค่ะ หรือเรียกเล่นๆว่าพี่ต้อมก็ได้นะคะ ร้านเราชื่อร้านกิติยางยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนค่ะ อยู่ถนนสายหลักลำพูนลีนะคะ ห่างจากตัวเมืองลำพูนมาประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ ร้านเราเป็นศูนย์บริการรถยนต์นะคะ ซึ่งให้บริการเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คเบรก คลัตช์ช่วงล่าง ยางรถยนต์ แล้วก็หม้อแบตเตอรี่ค่ะ ค่ะ ร้านเราเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เน้นบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นหลักนะคะ น้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้จะมีแบรนด์เดียว แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราภูมิใจนำเสนอที่สุดก็คือแบรนด์ Idemitsu นะคะ ทาง Idemitsu ก็จะเป็นแบรนด์น้ำมันที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานการผลิตที่สูง แล้วก็มุ่งเน้นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจึงเลือกใช้แบรนด์ Idemitsu แนะนำให้กับลูกค้าของเรา ซึ่ง Idemitsu ก็จะมีแยกประเภทเป็นน้ำมันสำหรับรถแก๊สโซลีนหรือว่าเบนซินนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับดีเซลค่ะ แล้วก็ตัวที่พิเศษเป็นหลักๆตอนนี้ที่เรากำลังแนะนำกันอยู่ในร้านค้าของเราก็จะเป็นตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเลือกตามความเหมาะสมของรถที่ใช้ อย่างเช่น ไอ เอฟ จี สาม ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ก็จะเหมาะกับรถ Eco Car ซึ่งจะตอบโจทย์ลูกค้าเป็นอย่างมาก แล้วก็ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลก็จะเป็นตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ เอฟ ดี เจ็ด นะคะ ซึ่งตัวนี้จะฮิตมากในหมู่รถท่องเที่ยว รถเชิงพาณิชย์ รถทัวร์ หรือว่ารถเกษตร ที่ต้องการเน้นความเร็วความซิ่ง แล้วก็มีสมรรถภาพสูงค่ะ ฝากร้านกิติยางยนต์ไว้หน่อยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาใช้บริการร้านเรานะคะ สามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถติดตามช่องทางอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กิติยางยนต์ หรือว่า ไลน์ แอด ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หก นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะ ทุกคำถามของลูกค้าเรามีคำตอบให้เสมอค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ